สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ อาการผ้าเบรกหมด ดูยังไง แล้วมันเตือนตอนไหน สำคัญมากน้อยแค่ไหน มาฟังกันครับ ผ้าเบรกหมด รู้ได้ยังไงอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับจริงๆแล้วอาการผ้าเบรกหมดเนี่ยมีด้วยกันหลายอาการ แต่ผมจะเอาสรุปสั้นๆให้เราหลายๆท่านผู้ใช้รถเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนใช้รถเขาแท้ๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ได้รู้ว่าเอ๊ะเราจะสังเกตได้อย่างไรรู้ได้อย่างไรว่าเขาหมดแล้ว หนึ่งเลยเราขับขับอยู่เนี่ย อาการเบรกครับมันลึกลงไปกว่าเดิมแต่รถเนี่ยครับจอดปกติ นั่นหมายความว่าเราขับขับรถอยู่แล้วเราต้องการเบรกด้วยความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้แหละเราจะชินอยู่กับความสูงของแป้นเบรกถูกไหมครับเราชินอยู่ว่าเราเหยียบประมาณเนี้ยความรู้สึกแบบเนี้ย มันคงอยู่ได้ปกติเอ๊ะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยทำไมเราขับแล้วเราต้องเหยียบเบรกให้ลึกมากกว่าเดิมแบบนี้ครับเป็นสัญญาณเตือนอันที่หนึ่งเลยนะครับว่าผ้าเบรกคุณใกล้จะหมดแล้วนะครับต้องเหยียบให้ลึกลงไปกว่าเดิมแบบนี้ต้องทำการตรวจสอบโดยด่วนครับอาการที่สองครับอันนี้อาจจะเกิดกับรถบางคันหรือไม่เกิดก็ได้นะครับนั่นคืออาการของไฟเตือนครับ ไฟเตือนของระบบเบรกเนี่ยนะครับเวลาที่เขาเตือนเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะเป็นรูปสัญลักษณ์สีแดงเครื่องหมายตกใจหรือว่าเครื่องหมายเบรกมือนั่นเองแต่ถ้าอาการนี้เป็นนะครับนั่นแปลว่าเป็นมากแล้วนะครับ ขับขับอยู่แล้วเราเหยียบเบรกปรากฏว่าไฟตัวนี้ติดเป็นบางครั้งหรือติดค้างเลยตัวไฟเบรกมือนะครับเราหันไปดูเอ๊ะเบรกมือเราก็ไม่ได้ดึงนี่ทำไมถึงติดนั่นแปลว่าน้ำมันเบรกเนี่ยนะครับมันกำลังหายไปหายไปจากอะไรครับหายไปจากการที่มันเข้าไปแทนที่ของผ้าเบรกที่ผ้าเบรกมันหมดลงไปนะครับระยะผ้าเบรกมันอยู่ปกติอย่างนี้ใช่ไหมครับพอมันหมดปุ๊บเนี่ยระยะก็ต้องหายไปน้ำมันเบรกก็เข้ามาแทนที่พอน้ำมันเบรกเข้ามาแทนที่ปุ๊บในกระปุกน้ำมันเบรกที่บริเวณของห้องเครื่องยนต์ครับน้ำมันที่เคยอยู่ระดับข้างบนมันก็จะหล่นลงมาอยู่ระดับข้างล่างเมื่อน้ำมันหล่นอยู่ระดับข้างล่างปุ๊บตัวสัญลักษณ์ครับตัวที่ตรงลูกลอยของผ้าเบรกเนี่ยมันก็จะจี้ไปที่ตรงบริเวณด้านล่างครับทำให้ไฟนี้ติดขึ้นมาครับชัดเจนเลยแบบนี้นั่นแปลว่าคุณต้องเข้าศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจเช็คโดยด่วนเหมือนกันครับสุดท้ายครับเรื่องที่สามเลยอันนี้ที่รู้ได้เลย อันนี้หลายๆท่านจะรู้เองโดยธรรมชาติเลยครับนั่นแปลว่าอยู่ดีๆเอ๊ะทำไมเหยียบเบรกทุกครั้งที่เราเริ่มทำการเหยียบเบรกเบาๆจะมีเสียงดังแหลมเลยครับอันนี้จะเป็นโทนแหลมนะเป็นเสียงเหล็กสีกันครับจีจีจีขึ้นมาหรือครับให้ท่านเนี่ยลองมาดูที่ล้อหน้าตรงนี้เลย นั่นคือเป็นเสียงของตัวเตือนผ้าดิสเบรกหน้าเริ่มจะหมด โดยปกตินะครับการใช้รถเนี่ยล้อหน้าผ้าเบรกจะหมดก่อนล้อหลังเสมอนะครับแต่ถ้าเป็นในรุ่น All New Mu X ของเราเนี่ยที่จะมีดิสเบรกทั้งหน้าและหลังอันนี้อาจจะหมดใกล้เคียงกันแต่วิธีดูนะครับถ้ามีเสียงเตือนเมื่อไหร่ให้เราเข้ามาดูตรงบริเวณนี้เลยครับดูที่จานก็ได้ครับ ว่ามันมี รอยไหมถ้ามีร่องรอยของเหล็กสีกันเป็นเส้นให้เราเห็นชัดเจนหรือทุกครั้งที่เราเหยียบเบรกเนี่ยมีเสียงดังโทนแหลมจี้จี้จี้ตามตำแหน่งที่เราเหยียบเบรกทันทีไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่นะครับอันนั้นให้เราพึงเลยครับว่าผ้าเบรกอาจจะกำลังใกล้หมดต้องเข้าศูนย์เหมือนกันครับส่วนผ้าเบรกหลังนะครับอันนี้จะยากนิดนึงในการเช็คหรือว่าตรวจสอบนั่นแปลว่าผ้าเบรกหลังครับเวลาทำงานในรถปิคอัพเนี่ยนะครับเขาจะเป็นดัมเบรกนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยผ้าเบรกก็จะกางออกกางเข้าไปโดนกับจานก็ทำให้รถหยุดนะครับแต่ในกลไกของผ้าเบรกหลังเนี่ยจะมีทั้งเบรกมือและเบรกเท้าอยู่ในนี้พร้อมกันทั้งหมดนั่นแปลว่าทุกครั้งที่คุณดึงเบรกมือนะครับตัวฝักเบรกเนี่ยก็จะกางออกล็อกให้ล้อเนี่ยไม่หมุนนะครับ แต่เวลาที่เราวิ่งปกติครับเราจะรู้ได้ไงว่าผ้าเบรกหมดอันนี้ครับมันจะส่งผลโดยตรงก็คือตัวแป้นเบรกเนี่ยจะลึกลงกว่าเดิมในหัวข้อแรกที่ผมบอกคือเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยนะผ้าเบรกมันจะกางออกและปกติเนี่ยของผ้าเบรกล้อหลังเนี่ยนะครับผ้าเบรกหลังเนี่ยเขาจะหมดคือเวลาที่เวลารถเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างนี้ เวลาที่เราเหยียบเบรกปุ๊บจะกางอย่างนี้นะครับจะกางอย่างนี้ทุกครั้งเลยนั่นแปลว่าล้อเอ่อฝักเบรกก้ามหลังนะครับด้านหน้านะครับฝักเบรกจะมีก้ามหน้ากับก้ามหลังนี้เวลาที่เราเหยียบเบรกจะเป็นอย่างนี้นะครับผมขออธิบายอย่างนี้นะครับตามมือ เวลาที่เราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยก้ามเนี้ยจะหมดก่อนก้ามหลังเสมอเพราะว่าล้อเราวิ่งไปข้างหน้ามากกว่าในส่วนของล้อหลังนะครับต้องทำการถอดล้อตรวจสอบเท่านั้นนะครับถึงจะรู้ว่าผ้าเบรกใกล้หมดหรือยังครับ มีหลายๆท่านนะครับไม่ได้แจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับว่าหลังจากเราทำการเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกหน้าหรือผ้าเบรกหลังเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะต้องมีระยะ run-in ของผ้าเบรกด้วยนะ สำคัญไหมสำคัญมากนะครับถ้าเรา run-in เขาเป็นเนี่ยนะครับจะทำให้การใช้งานของประสิทธิภาพเบรกเนี่ยอายุการใช้งานมากขึ้นแล้วประสิทธิภาพการเบรกเนี่ยก็จะเยอะขึ้นด้วย เอ๊ะแล้วทำยังไงวิธีการ run-in ง่ายๆครับคือเวลาที่เราเริ่มออกตัวใหม่ๆนะครับแต่โดยส่วนมากเนี่ยถ้าเปลี่ยนที่ศูนย์บริการศูนย์บริการจะทำการ run-in ให้ก็คือค่อยๆออกตัวเป็นปกติครับแล้วก็ทำการเบรกเบาๆช้าๆเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับคือการแตะเบรกเบาๆเบรกแล้วปล่อยเบรกแล้วปล่อยไม่เบรกจืดหรือเบรกสนิทเบรกกระแทกนะครับเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเราจะค่อยๆเบรกเบาๆโดยความเร็วอยู่ประมาณสักไม่เกินสี่สิบขับช้าๆไปครับแล้วค่อยๆเบรก ปล่อยครับค่อยๆเบรกปล่อยครับค่อยๆเบรกทำอย่างนี้เรื่อยไปนะครับเขาเรียกว่า warm ผ้าเบรกให้มันลักษณะของการกินของหน้าผ้าเบรกเนี่ยเต็มด้านหน้าเสมอทุกครั้งครับการเลือกผ้าเบรกก็สำคัญนะครับการเลือกผ้าเบรกที่มีคุณภาพสูงมากเกินไปแบบนี้ อาจจะไม่ดีสำหรับรถเรานะครับรถเราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับค่าของโรงงานให้มาเนี่ยจะมีค่า step ของปานกลางอยู่ นะครับหรือค่อนข้างไปทางสูงอยู่แล้วถ้าคุณไปเลือกเอาผ้าเบรกที่มีคุณภาพสูงๆมากๆมาใส่เกิดอะไรขึ้นครับแน่นอนครับผ้าเบรกมันแข็งเกินไปหน้ามันแรงเกินไปมันด้านเกินไปมันทนความร้อนสูงมากเกินไป นะครับจะทำให้เกิดอาการนี้เขาเรียกว่าผ้าเบรกจะกินจานแทนจานจะสึกหรอแทนก็ไม่เหมาะสมเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราไปเลือกผ้าเบรกที่คุณภาพต่ำเกินไปล่ะครับแบบนี้ครับใช้งานแค่ชั่วครั้งชั่วคราวก็หมดเหมือนกันนะครับหมดเร็วเหมือนกันเพราะฉะนั้นทางที่ดีครับเราควรจะดูจากศูนย์บริการครับว่ารถของเราในรุ่นนี้ควรจะใช้ผ้าเบรกเกรดอะไรเบอร์อะไรแนะนำครับเข้าศูนย์ดีกว่าครับทริคสุดท้ายของเรื่องผ้าเบรกนะครับก่อนจะจบเนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องของการพูดถึงผงที่มันสกปรกที่ล้อหน้าอันนี้หลายๆคนมาสอบถามส่วนตัวเลยนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดผงอะไรดำๆที่ล้อเนี่ยเต็มไปหมดเลยอันนั้นนะครับเขาเรียกผงผ้าเบรก ผิดปกติไหมจริงๆแล้วผงพวกนี้ยิ่งออกมาเยอะเท่าไหร่นั่นแปลว่ายิ่งดีครับแปลว่าการกินของผ้าเบรกดีคุณภาพดีเราจะสังเกตง่ายๆครับพวกรถยุโรปทั้งหลายเนี่ยล้อด้านหน้าเนี่ยจะสกปรกดำเป็นผงตลอดเลยเราต้องคอยเอาน้ำมาฉีดเอาผ้ามาเช็ดตลอดเวลาที่เราทำแบบนั้นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดรถเรามีผงดำๆแบบนั้นเกิดขึ้นเราก็เพียงทำความสะอาดครับนั่นคือผงของผ้าเบรกครับแต่ทำไมข้างหลังไม่เห็นเพราะข้างหลังมันเป็นดำเบรกครับผ้าเบรกมันอยู่ในล้อเรามองไม่เห็นอยู่แล้วครับอันนี้ลองใช้ดูนะครับสำหรับเรื่องของผ้าเบรกต่างๆที่เราแนะนำตามคลิปนี้อ่ะช่องทางการติดต่อครับตรงนี้เลย ฝากคลิปดีๆไว้ด้วยนะครับ Isuzu อึ้งวันไต่ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อแล้วพบกันครับ